นี่ก็ยิงโหดเหมือนจะข่มขวัญคู่แข่งนัดหน้าเหลือเกิน ฟุตบอลนะมันเป็นกีฬา มีแพ้มีชนะมีเสมอ แต่ทำไมแกไม่แพ้เลยวะ แล้วอะไร ห้าศูนย์ เพื่อนจะไล่ไปเล่นทีมเดียวแล้วนะ เอาซะเพื่อนไม่อยากเล่นด้วยเลย แกก็โหดเกิน รู้นะว่าเป็นจ่าฝูง รู้นะว่าเก่ง รู้นะว่าเทพ รู้นะว่าแกอันตรายที่สุดแหละลิเวอร์พูลแต่ทำไมอ่ะ มันแพ้ไม่เป็นเลยเหรอ จะมีอะไรมาเอาลิเวอร์พูลลงวะเนี่ย เบื่อ สะกดคำว่า แพ้ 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 อะไรอ่ะ ไม่ได้ สะกดยังไงอะครับ แล้ววันนี้คืออะไรบุกไปถล่มเวสต์แฮมเขา ห้าศูนย์ เก็บคลีนชีท ยิงไม่ซ้ำคนอีกต่างหาก โหดจัด แล้วนี่นำเพื่อนไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย และนี่ทีมอะไรเนี่ย ฟอร์เรส ไอ้หนู